สวัสดีครับพ่อเสียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเสียงสวัสดี
อ้าวเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ
เอฟ ซี คุณพ่อเสี่ยงพระเอกหมอลำเก่าครับท่านผู้ชมเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับบ่ได้ฝันมาหลายงวดเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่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 ได้ฝันมามันจะมาฝัน
กำลังมาฝันเลยเนาะครับ
มันจะมาฝัน
เอาครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับฝันแนวใดคุณพ่อเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันคือจังฝันแต่เก่าแต่หลังพุ่นน่ะพ่อใหญ่ไอ้พ่อใหญ่นั่นคนหมู่บ้านที่ติดแลนกันแต่ข้าวแต่ก่อนเคยอยู่นำกันแต่อยู่บ้านเก่า
ครับ ครับ
บ้านมาฝันเกี่ยวเล่ามื้อคืนนี่ ฝันมา ไอ้มื้อคืนเด็กออกได้มื้อหนึ่งสองมื้อมามาฝัน ฝันมื้อวันที่สองนี่ล่ะที่สองที่สามที่สอง
ครับ อ๋อวันที่สองครับโอ้ฝันวันที่สองครับเอฟซี
มื้อวันที่สอง มาฝันต่อว่าสิเป็นเด็กบ่มันเคยฝันฝันแม่นอยู่กันฝันแนวกันฝันขึ้นต่อกันนะ
ครับ
ว่าในฝันว่าเรากดว่าเราเราตายเราไปตัดผม
ครับ
เราไปตัดผมไปตัดผมก็ลูกเขยกดว่าลูกเขยก็ห่มผ้า ห่มผ้าเราก็ย่างไปตัดเราก็ไปตัดผมกับลูกเขยเราย่างเทียมกันไป
ครับ
กลับมาหอด ผมได้นั่งอยู่นั่งอยู่กับนั่งอยู่มาดึงขา มาดึงขาขาดนี่แหละ
ดึงขาขาดนี่
มาดึงขาดึงไปดึงว่าพ่อใหญ่เจ้าที่เอาไปหยังขาข่อยว่าซั่นดึงไปห่วยกูสิเขียนเด็กให้ว่าซั่น
อืม อืม
เด็กอีหยัง ข่อยบ่ฝันมาเหิงอะไรข่อยบ่จักได้เด็ก กูสิเขียนให้มึงเสียวอยู่บ่ยันว่าซั่น
พ่อใหญ่นั่นว่า
พ่อใหญ่น่ะว่าพ่อใหญ่ล่าผู้แล้วตายน่ะซื้อล่า
โอ้ตายแล้ว
คนตายแล้วตายแต่เหิง
ครับ
ตายแต่เหิงบ่บ่คือบ่พอที่ว่าที่ฝันเห็นดาว
ครับ
กูก็บ่ได้มาหามึงจักเทื่อกูฝันกูกูก็บ่ได้มาหามึงจักเทื่อ กูสิเขียนเด็กให้มึงว่าซั่นเขียนตัวใดพ่อใหญ่ตัวไหนก็นี่ล่ะดึงขาบนขาขาดรุดไป
<chuckles> ใส่ขาขาด
รุดแล้วดึงไป
อืมหลุดขาหลุดเลย
เอาพ่อใหญ่ขาข่อยก็คือย่างเลยวันนี้บ่ยากดอกกูเขียนเดี๋ยวเขาต่อคือเก่าตัวด้วย
ครับ
แล้วไปเขียนให้ เขียนให้ผู้ดีเขียนเด็กเก้าสี่ เก้าสี่ก็ยังแดงอยู่ครึ่งนี่ล่ะเก้าสี่
ครับผม
เราก็วงกลมไปเลยเก้าสี่เด้อว่าซั่น
วงกลมให้อีก
เออวงกลมใส่เก้าสี่ให้
ครับ
ก็บัดก็ได้หูเมื่อมา เมื่อได้มานั่ง คิดมันมันหอนเลยเป็นหยังนี้กูฝันมันเป็นอยู่ว่างนี่ล่ะว่างตีหนึ่งตีสองนี่
ครับ
อืมได้ลุกมาถาคุยกับแม่บ้านโอ้ข่อยฝันว่าพญาลามาดึงขาข่อยดึงขาขาข่อยไปแล้วไปเขียนเด็กเก้าสี่ให้ก็วงเด็กไป ไอ้เขียนวงกลมไปเรื่อยเด็กเก้าสี่แดงนี่คือมันเป็นยังไงหนอมันคือ
อืม
ออก
เอาเลขศูนย์เอาเลขศูนย์วงกลมไว้อีก
วนเวียนกันแท้เด็กว่า แม่น
สิบนสิบนเก้าสี่ศูนย์บ่ล่ะครับว่างหัน
จังว่านี่ล่ะ
ว่างหันว่างหันก็เก้าศูนย์ไปแล้วเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ที่พิจารณานี่ล่ะเขียนจังสั่นมันเป็นจังสั่น
ครับผม อืม ให้ปริศนาก็ได้เด้อครับ
ฝันกับทีหนึ่งทีสองก็เป็นย่ามไอ้ ฝันเด็กหวยอยู่ย่ามเป็นหวยเป็นหยังอยู่
เดึกสงัดเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นบ้านทีสองกว่าๆนี่ล่ะ
ครับ ครับ
จะว่าผมนี่คือว่ามักอยู่ได้เก้าสี่นี่
เก้าสี่ครับ
มาเขียนอันนั้นให้หรือเป็นเก้าสี่ศูนย์บ่เพราะว่า
ครับ
อืม
คืออยู่ครับ
อ้าวแต่ว่า เด็ดเด็ดไว้ว่าเก้าสี่ซะเนาะ
ครับผม
อืมเด่นเก้าร่องสี่
ครับผม
อืมศูนย์มาอีกก็ได้
ศูนย์มาอีกก็ได้ครับแม่นแม่นแม่น
ก็บ่แน่ ครับเอาสิแล้วตอนนี้
จะจะจังๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับนี่ล่ะ
อืมมีหยังอีกครับบาดนี้คุณพ่อ
ก็เท่านั้นแหละของฝันของเอาเท้าเตบัดสิแกล้งมันฝันเมื่อค่ำมันก็ฝันไปเฮาก็บ่จักมันลืมตัวจำได้คือฝันตัวนี้
ครับ สองสองตัว ฝันตัวนี้
จำพ่อใหญ่ลานี่ได้คัก
อืม
จำจนได้เว้ากับแม่บ้านนั่นแหละตื่นขึ้นมา
ครับผม เอาครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาลองมึงแล้ว
กับพ่อเสี่ยงพระเอกหมอลำ มอบก่อนลำให้ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อจักเพลง
เอาเนี่ยเลยเหรอเอา
เอาแล้วแต่พ่อครับผม
เนาะโอ้ย
บ่ได้ฟังลำโดนเติบนะครับ เอฟ ซี นะครับ
เอาเอาเนาะ
ครับผม
โอ้ยได้ได้ขันหวังสั่งมาเดินทางกับพี่ขันหวังดีต่ออายเอาใจเจ้ายืนมาน้องนั่นกาขันว่าเร็วไว้หัวใจยอมกวนมาใส่กันวันนี้มีกระเพิงคือถึงกับหลังคือจังขางยึดมั่นกันไว้ใจเสา ปล่อยหักเจ้าคือเต้ากับรองคือจังกองกับหนังที่ดังวังกับน้ำซ้ำกับสวยคือคนสวยกับพี่ขันหวีคู่ซ้อนคือของผู้เฮ รักแท้ไม่พันแปรเปลี่ยนไปนี่ถ้าน้องแน่ใจระยะใหญ่บางวิง ไม่ต้องถามถึงราคาละหมูไปไก่มาเป็นว่าโอเค วันอาทิตย์คู่กับวันซันเดย์ละเหมือนกับรถเมล์คู่ไปขึ้นดงเอวกับส่งนะคือกันสันว่ากันนางมาคู่ไอคือไป ไหมลุงคู่ไม่คือไก่กับก้อนคือจังม่อนใบเกี่ยวที่เกี่ยวกันกับม่อน ตกลงถอดแม่งามงอนจะเกียดง่ายกันเดาน้องบอกไก่สำบายแต่แม่หนู เดี๋ยวกะหูขันอยู่น้ำกันเดี๋ยวกะหู กะหูนะขันอยู่น้ำกันเอาใจเธอใจสั่นมาใส่กันตรงวันแน่ใส่กันต้องมันแน่
พ่อเสี่ยงครับขอบคุณในหลายๆครับคุณพ่อขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อัเสียงขอบคุณค่ะ
บ ครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดตัวเลขในแคปหน้าจอครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมเก้าสี่เก้าสี่แล้วก็เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม เลขเก้ากับเลขหกมันโตวเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่นะคะเนาะเก้าสี่หรือหกสี่ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าพึ่งพาเอาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ